เฮียใครปั่นอยู่ข้างบนนะขอ
อุ้ยกุญแจแดง very good
อ้าวผมก็มีถ้าใช้เดี๋ยวใช้ของผมก็ได้ครับผมไม่เสียกุญแจเอา add-on ไม่เสียกุญแจมาเวลาพี่เจบอกว่าท่อมันอยู่ตรงไหนนะ
กระท่อมฆาตกรแต่ไม่ไม่รู้ว่ากระท่อมฆาตกรมันคือบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่
กระท่อมฆาตกร
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงกระท่อมฆาตกรคือบ้านเล็ก เฮ้ยพี่เจอหลุมแล้วพี่เจอหลุมแล้ว
บ้านเล็กเหรอ เปิดแล้วนี่พี่เจเจ้าภาพครับ
มาแล้ว
เออ
มาแล้วครับเข้าสู่ challenge มุดท่อลงหลุม
อ๋อ
มุดหลุมลงท่อเอ้ย เหมือนกัน
เฮ้ <laughs> เอาละชิปเป่งแล้วแม่งไล่ผม
ปั่นเลย ต้องหนึ่งเครื่องตรงนี้ต้องหนึ่งเครื่องแน่ มันเห็นพี่เหรอมันเหมือนมันเห็นพี่เลย อ๋อยังยังยังไม่เห็น มันยังโฟกัสข้างบนอยู่มันยังไม่ได้มองต่ำเพราะพี่อยู่ข้างล่าง
โอ้โหผมวิ่งสวนมาเลย โอเคมีแมทเทพมีแมทเทพ
น้องจะพับน้องพับไม้ไปเลยเพราะมัน บางครั้งมันทะลุมาแต่เหมือนมันจะแก้บั๊กแล้วนะเหมือนพี่จะใช้ไม่ค่อยได้ละ
โอเค โอเคครับผม
มันจะตีคนล้มแต่ไม้พับ
อ๋อครับ
ถ้าเขาเขากดทันนะ คือน้องจะโดนตีหนึ่งครั้งนะแต่ว่าไม้มันพับไปแล้ว
อ๋อ
แต่บางครั้งก็ไม่ได้พี่พุ่งไปปุ๊บโดนสตันเลยพับทัน
อุ้ยนั่นไง
หนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องห้าเครื่องห้า
แตกไปแล้วหนึ่งอ่ะ ห้าเครื่องผมโดน
น้องยังไม่โดน น้องยังไม่โดนน้องแค่โดนไล่
โอ้ยเกือบโดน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 
น้องต้องวิ่งวิ่งออกซ้ายอ่ะซ้ายขวาไปเลยอ่ะตอนมันกระโดด พี่เคยโดนบ่อย
อ๋อโอเคครับผมโอเคโอเคผม
ๆเฮ้ยแผนที่มีประโยชน์แค่นี้เหรอ
มาตรงที่มีเพื่อนวิ่งอะ
แผนที่มันเปิดแมปฆาตกรได้ไหมไม่ได้เหรอเปิดได้แค่ตะขอ
อ่าแผนที่มันได้มองเครื่องได้เลยนะ
อุ้ย
มองเครื่องปั่นไฟเห็นด้วย
พี่ว่าพี่ไปเอาพี่ไปเอาอันอื่นดีกว่าข้างในใต้ดิน
อ๋อครับเอ้ยเหมือนมันจะวาร์ปนะ
พี่อยากได้
อ้าวไม่วาร์ปเว้ยอะไรของมันวะ เกิดอะไรขึ้น อ่า
มันเดินมาหาพี่อ่ะมันรู้ได้ไงอ่ะ แอดออนแดงปะเนี่ยพี่เข้าตู้แล้ว
งงจริงเลย หลอนแล้วเราหลอนกันแล้ว <laughs> แอดออนเดย์
<laughs> แต่ละแดงตัวนี้โกงมากเลยนะแต่ไม่เท่าเดอะลีเจียน
<laughs> ใช่ครับ เฮีย ใครปั่นอยู่ข้างบนนะขอ
อุ้ยกุญแจแดง very good
อ้าวผมก็มี แต่ถ้าใช้เดี๋ยวใช้ของผมก็ได้ครับผมไม่เสียกุญแจ
อ๋อจะไหมฮะ
เอา add-on ไม่เสียกุญแจมาถ้าต้องการความช่วยเหลือบอกนะครับ
พี่ว่าพี่น่ากำลังจะ กำลังจะ อุ้ย
<laughs>
รอดได้ยังไงเนี่ย
อุ๊ย โอ้ยื้อไว้ครับยื้อไว้ให้ได้เครื่องหนึ่ง
พี่พี่เนียนแบบเนียนกิฟเลยแล้วกัน
โอเค
เฮ้ยพี่เนียนกิฟได้ไงน่ะมันหาพี่ไม่เจอเฉยเลย
ฆาตกรตัวนี้น่าจะ
พี่เดินออกมาแล้วพี่ก็ย่อเลยพี่ย่อข้างหน้าต้นไม้แล้วมันก็หาพี่ไม่เจอพี่ก็ฮิวเลยแล้วกัน
มันงุดอีกแล้วหรือเปล่า เวลาพี่เจบอกว่าท่อมันอยู่ตรงไหนนะ
อ่า กระท่อมฆาตกร แต่ไม่ไม่รู้ว่ากระท่อมฆาตกรมันคือบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่
กระท่อมฆาตกร กระท่อมฆาตกร
กระท่อมกระท่อมกระท่อม
กระท่อม น่าจะ
พี่ไปบ้านเล็กก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวลองเดิน ผมปั่นอยู่ตรงกลางปั่นกับเพื่อนพี่เจหาท่อก็ได้ฮะ
นะฮะ ใช่ไหมฮะ
ปั่นปั่น เอ้ยเสียงมันมาแถวนี้นะเพื่อนยากอุ้ยทำไมผม
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงกระท่อมฆาตกรคือบ้านเล็ก เฮ้ยพี่เจอหลุมแล้วพี่เจอหลุมแล้วแต่ว่ามันยังไม่มันยังไม่มีนูนออกมา
บ้านเล็กเหรอ
พี่เดินแล้วพี่เจอหลุมแล้ว เดี๋ยวพี่จะรอลงหลุมนะ ตรงบ้านเล็กนะแต่ว่าบ้านเล็กมันไม่มีไม้อ่ะ
โอเคครับผม บ้านเล็กบ้านเล็ก
เพราะมันมีไม้อันนึงมันมีไม้อันนึง
บ้านเล็กเหรอ
บ้านเล็กไม่มีอันนี้ด้วยพี่สามารถเดินจูกตรงนี้ได้ รอ
ผมจะปั่นเสร็จแล้วฮะ
เพื่อนเปิดเสร็จแล้วพี่ค่อยออกไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกนะครับผมจะปั่นเสร็จแล้วผมจะปั่นเสร็จแล้ว
พี่แอบที่สุด พี่แอบที่สุดคอนมาอ๋อไม่ยังยังไม่ขึ้นมาเฮ้ยมีมีท่อมาแล้วมีท่อมาแล้ว <laughs> ตรงที่พี่อันนี้เลย
เดี๋ยวผมใช้กุญแจผมเอง
ตรง
เอา
ตรงที่พี่เดินเจอเลย
เดี๋ยวพี่เจจะเปิดอะ เดี๋ยวพี่เจเปิดก็ได้ฮะ
ไหนไหนน้องอยู่ไหน
เอาพี่เจอยู่ไหนอะผมอยู่บ้านเล็ก
พี่อยู่บ้านเล็กพี่ก็อยู่บ้านเล็กด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เอ๊ะบ้านเล็กด้านหลัง
นี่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 
เอ้ยไหน่อ๋อ
อานี่ไงท่อที่พี่ใฝ่ฝัน
ไหนเอากุญแจผมก็ได้อ่ะ
ไหนฮะ <laughs> ตามจริงน้องกดเลยก็ได้นะ
อ่ะ
เนี่ย
เปิดแล้วนี่พี่เจเจ้าภาพครับ
มาแล้ว
เออเฮ้ย
โอ้
challenge นี่โอ้โห
challenge ลงท่อ
โอ้ปลดล็อกรางวัลสำเร็จแล้วเจ้าของกระท่อม
<laughs> อ๋อแสดงว่ากระท่อมฆาตกรคือบ้านเล็ก
อ๋อเฮ้ยอันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
ยอดยอดพี่ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้นี่เอง <laughs>